ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิงข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่นะครับ แปลงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ อายุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันครับพี่น้องครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันนะครับนะครับ ใช้พันธุ์ข้าวปลูกนะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่โดยวิธีนะครับนาหวานน้ำต้มนะครับนะครับ วิธีการเตรียมแปลงก็ทำการสูบน้ำเข้าแปลงนาครั้งที่หนึ่งแล้วก็เอารถไถมาปั่นรอบที่หนึ่งนะครับ หมักไว้สามถึงนะครับสามถึงเจ็ดวันนี่แหละพี่น้องแล้วแต่สะดวกครับเนี่ยแล้วก็นำรถไถมาปั่นรอบที่สองนะครับนะครับ เตรียมแปลงนานะครับ ให้เป็นโตมเลี้ยนพี่น้องแล้วก็ทำการมอบนาก็คือติดอุปกรณ์ไว้ตรงท้ายรถรถไถนานะครับเพื่อที่จะปรับพื้นนาให้เสมอเขาเรียกว่าวิธีการมอบนาพี่น้องแล้วก็นะครับทิ้งไว้คืนสองคืนพี่น้องนะครับ ให้ตะกอนโคลนตมนะครับ มันมันนอนพื้นนะพี่น้องนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าปลูกนะครับ ที่เราเตรียมไว้พี่น้องนะครับนำไปแช่น้ำไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้นไว้บนบกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ข้อสังเกตก็คือให้เอาเข่าลงแช่น้ำในในตอนเช้าคือหกถึงเจ็ดโมงเช้าพี่น้องนะครับนะครับ แล้วก็เอาขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็นะครับ ในช่วงหว่านในช่วงธันวาคมนี่เอาเข่าไปตากแดดเลยพี่น้องนะครับ เพื่อนะครับให้ข้าวมีอุณหภูมิในการเหมาะสำหรับการงอกพี่น้องนะครับและหลังจากผ่านไป สี่สิบแปด ชั่วโมงที่เอาขึ้นไว้บนบกแล้วนะครับ ข้าวก็จะจะมีการเจริญเติบโตส่วนแรกจะเป็นส่วนของหนออ่อนพี่น้อง แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตในส่วนของรากอ่อนนะครับ รากอ่อน แล้วก็ทำการรดน้ำออกจากแปลงนานะครับนำพันธุ์ข้าวไปพ่นหว่านลงในแปลงนาครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ แปลงนาหลังจากนั้นก็ประมาณสามวันข้าวก็จะเริ่มเห็นเป็นหนออ่อนโผล่ขึ้นมาในแปลงนาเฮาพี่น้องนะครับนะครับก็หลังจากหว่านแล้วประมาณนะครับประมาณสองมือพี่น้องนะครับ ประมาณสองวันนะครับพี่น้องแล้วก็ทำการพ่นสารกำจัดวัชพืชชนิดคุมเรียนนะครับ ชนิดที่ผมใช้ก็คือเป็นบิวทาคอพี่น้องบิวทาคอนะครับนี่บิวทาคอพ่นในอัตราก็ลิตรหนึ่งก็ผสมน้ำพ่นนะครับ ในแปลงนาก็ลิตรลิตรหนึ่งก็นะครับ ใช้ได้อยู่ประมาณสามถึงสี่ไร่พี่น้องนะครับ ใช้ใช้โดรนพ่นนะครับ โดรนก็อัตราค่าบริการก็ตกนะครับไร่ละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องครับนี่ไร่ละหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่คือข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ประวัติการพัฒนาพันธุ์นะครับ ก็จุดเริ่มต้น ของข้าวเหนียวพันธุ์นี้ก็นะครับ นะครับศูนย์ก็เนื่องจากว่านะครับเขตพื้นที่ภาคเหนือพี่น้องนะครับ ในช่วง ช่วงหน้าปีเนี่ยนะครับภาคเหนือเขาจะปลูกข้าวเหนียวอยู่ประมาณ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนส่วนมากก็จะเป็นข้าวเหนียวกขหกกับกขสิบพี่น้องเนื่องจากว่าผลผลิตมันห่างห่างต่ำ ก็เลยเกิดการพัฒนาสายพันธุ์ นะครับข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ขึ้นมาครับพี่น้องครับนี่เริ่มพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ นี่ ใช้เวลาเกือบสิบหกปีพี่น้องตั้งแต่ปี นะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึง นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องนะครับศูนย์วิจัยข้าวแพร่ นะครับจนนะครับ จนมีการรับรองพันธุ์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับ จุดเด่นของข้าวพันธุ์นี้ก็คือเมล็ดยาวเลยพี่น้องนี่เปอร์เซ็นต์การสี ค่อนข้างดีนะครับ จุดเด่นของข้าวพันธุ์นี้ก็คือ นะครับเมล็ดยาวพี่น้องครับนี่เมล็ดยาว เมล็ดยาวนะครับเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเมื่อนำไปสีนะครับเป็นเม็ดค่อนข้างดีพี่น้องครับนี่เป็นเม็ดค่อนข้างดี นะครับจุดเริ่มต้นก็คือมีการนำเอาข้าวสายพันธุ์ทดลองนะครับ นะครับสายหนึ่งนะพี่น้องไปผสมกับข้าวเหนียวกขหก จนได้ลูกออกมานะครับแล้วก็นำไปผสม กับอีกสายหนึ่งเป็นเป็นส่วนผสมกันระหว่างสายพันธุ์ทดลอง นะครับไปผสมกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าได้ลูกออกมาพี่น้องก็เอาทั้งสองสายมามาผสมกัน นะครับจนออกมาเป็นสายพันธุ์กขหนึ่งสี่ นะครับจนได้สายพันธุ์ที่มีความนิ่งนะพี่น้องครับนี่มีความนิ่ง นะครับ มีความนิ่ง นะครับ ใช้เวลาตั้งเกือบสิบหกปีพี่น้องครับนี่เพราะว่าเริ่มวิจัยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงสองพันห้าร้อย สาม นะครับ สองพันห้าร้อย ห้าสิบครับพี่น้องสิบหกปีแล้วก็ มารับรองพันธุ์ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับพี่น้องครับนี่นะครับจุดเด่นก็คือเนี่ยพี่น้องความสูงของลำต้นนะครับเขาจะสูงอยู่ที่ประมาณ นะครับหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ใบค่อนข้างใหญ่พี่น้องแต่กอดีลำ ลำต้นใหญ่พี่น้องครับนี่นะครับแต่ว่า เวลาการเก็บเกี่ยวนี่พี่น้องมันค่อนข้างโดนพี่น้องนะครับตามข้อมูลที่มีอยู่ก็คืออยู่ที่ ร้อย ร้อยสามสิบ วันถึงร้อยสามสิบแปดวันพี่น้องเนี่ยคือเป็นเข่าสี่เดือนนะพี่น้องครับนี่นะครับอ่าเป็นเข่าสี่เดือนสี่เดือนกว่านะพี่น้องตาม นะครับตามอายุเก็บเกี่ยวเขาก็อยู่ที่ประมาณ นะครับร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบแปดวันนะพี่น้องความสูงลำต้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรถึงร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับใบค่อนข้างใหญ่พี่น้องครับนี่ใบค่อนข้างใหญ่ นะครับ แต่กอดีลำต้นใหญ่พี่น้องครับนี่บ่ค่อย เปลืองปุ๋ยบันไดเขียวโดนเวลาเขาใส่ปุ๋ยทีนึง รอบนึงนะเขียวโดน เขียวนานพี่น้องนะครับแต่ให้แต่ให้ให้ระวังการ การใส่ปุ๋ยยูเรียนะพี่น้องถ้าเกิดใบมันงามคักนี่เขาไม่ต้านทานต่อ ต่อแมลงแมลงบัวพี่น้องกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง ให้ระวังมาระวังการใส่ปุ๋ยพี่น้องจะให้เขามันงามโพดพี่น้องครับนี่ นี่คือข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่พี่น้องเมล็ด ยาวนะครับเป็นข้าวไม่ไว้แสงสามารถที่จะปลูกได้ได้ตลอดทั้งปี นะครับนี่พี่น้องนี่ดูดีครับเนี่ย ผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างสูงพี่น้องครับนี่ ตามข้อมูลของ นะครับศูนย์วิจัยข้าวให้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณหกร้อยหกสิบหกกิโลกรัมต่อไร่เองพี่น้องแต่ว่าผม ผมทำข้าวนาปังปีแล้วผมใส่อยู่นาทามนี่นะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องอัตราการว่านกับหว่านอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะครับพี่น้องก็ต้อง ดูแลให้ถึงนะพี่น้องนะครับเป็นข้าวอายุด่วนได้พี่น้องนี่ พี่น้องที่ใส่เข่ากขหนึ่งสี่กันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอายุด่วนพี่น้องนะครับร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบแปดวันพี่น้องเนี่ยยังค่อยที่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเขาเนี่ย นะครับอันนี้ของผมร้อยยี่สิบ เอ็ดวันพี่น้องแต่มันก็เหลืองก็ได้พี่น้องครับนี่ นะครับส่วนมากก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องจริงๆแล้วมันก็ต้อง สักอีกสักอาทิตย์นึงนี่แหละพี่น้องครับนี่แต่ผม ดูแล้วเขาผมเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ มันก็ไปทางเหลืองพี่น้องอาจอาจจะได้เกี่ยวเลี้ยวกว่าผม ครับน้ำผมไม่ขาดพี่น้องนาแปลงนี้มันอยู่ติดกับนะครับติดกับ นะครับแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ในพี่น้องน้ำเรียกว่าขาด แล้วก็ปุ๋ยรอบแรกก็ใส่ นะครับใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ นะครับ สองเป้พี่น้องเป้หนึ่งกับยี่สิบกิโลก็สองเป้ก็สี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็รอบที่สองก็เป็น นะครับ ปุ๋ยรับรวงพี่น้องตอนอายุ เจ็ดสิบวันนี่แหละพี่น้องใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าอัตราห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ข้าวมันจะเริ่มแก่เริ่มเหลืองนี่จากนี่แหละพี่น้องนี่นะครับ นะครับ จากบริเวณปลายรวงนะครับ แล้วก็สิแก่ไปหาโคนรวงพี่น้องระยะพับพึงก็คือระยะที่มี นะครับ ส่วนที่เขียวอยู่ๆสองสามเมตรบริเวณโคนเนี่ยพี่น้องก็เอื้อนระยะ พับพึงนะครับ ทางรวงนี่เหลืองเหลืองเบิดแล้วพี่น้องแล้วก็สิไปเขียวอยู่แค่ บริเวณโคนรวงเนี่ยเขาเรียกระยะพับพึงกับไข่เขียวระยะนี้ เขามันยังคอยสิบอรวงล้นหลายเลยพี่น้องครับนี่ นะครับ นี่คือข้าวเหนียวกขอหนึ่งสี่พี่น้องครับนี่นะครับ จุดเด่นก็คือเรื่อง นี่แหละพี่น้องนะครับเมล็ด เป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาวพี่น้องนะครับ นะครับเปอร์เซ็นต์การสีเป็นเมล็ดเนี่ยค่อนข้างสูงพี่น้องครับนี่นะครับนี่ก็คือเม็ดมันบ่หัก บ่หักง่ายบ่อย่างง่ายอะไรพี่น้องเปอร์เซ็นต์การสีสูงนะครับ แล้วก็ ผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างสูงนะครับ นะครับรับรองพันธุ์ โดยกรมการข้าวรับรองพันธุ์ในปีนะครับสองห้าห้าหนึ่งพี่น้องครับนี่ นะครับพี่น้องเขาก็ใส่ นะครับปลูกพันธุ์นี่หลายอยู่พี่น้องนะครับกขอหนึ่งสี่นะครับนี่กขอหนึ่งสี่ปลูกช่วงหน้าปังแต่ว่า เวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันโดนพี่น้องครับนี่เป็นข้าวนะครับเก็บเกี่ยว เป็นข้าวสี่เดือนนะพี่น้องอายุเก็บเกี่ยวตามข้อมูลวิชาการก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบแปดวันพี่น้องนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยตอนนี้คือข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันแล้วพี่น้องครับนี่ผมก็ นะครับมองไปแล้วก็มันก็ เหลืองสัดส่วนมากแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่น้องเขามันเหลืองแก่แล้วมันก็นะครับ จะมีเขียวเนี่ยอยู่บางส่วน อยู่ให้ทีมงาน มาเบิ่งกันพี่น้องมันพอได้เกี่ยวบ่นี่นะครับนี่ นี่อันนี้ก็ยังมี มีติดเขียวอยู่เหลืองอยู่ เนี่ยขอบขอบได้พี่น้อง แต่ว่าทาง นะครับทางฝั่งพูนเนี่ยมัน ออกเหลืองแล้วพี่น้องเลยเนี่ยนะครับ ออกเหลืองแล้วนะครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ มาตรวจแปลงเบิ่งเข่าพี่น้องครับนี่ปีนี้เข่า เฮ็ดยากพี่น้องเลยนะครับ พื้นที่ เขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ปัญหาเรื่องอากาศนะพี่น้องส่วนหนึ่งก็คือ อากาศหนาวพี่น้องหนาวตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา สี่เดือนหนาวเต็มๆเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ การขาดน้ำนะครับ โดยเฉพาะ นะครับ การหว่านข้าวในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี่นะครับทำให้ต้องรอน้ำด่วนพี่น้องน้ำเพิ่นปล่อย ประมาณกลางเดือนกุมภานะครับเขารอน้ำประมาณเกือบเดือนเดือนครึ่งนะพี่น้องเดือนครึ่ง ก็ได้สูบน้ำใส่ พอสูบน้ำใส่เสร็จแล้วน้ำกระเบิดทีพี่น้อง ก็ต้องรอน้ำอีกรอบนึงนะครับ เปิดน้ำอีกต้นเดือน นะครับ มีนาคมพี่น้องต้องพอจะได้ดึงน้ำกับ นะครับ เกือบวันวันที่ สิบแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับก็สูบน้ำใส่ปุ๋ยกันแล้วกันเนี่ยพี่น้องเห็นมาเขามันก็เลยชะงัก ขนาดว่าแปลงนี้มัน นะครับข้าวมันค่อนข้างสมบูรณ์น้ำน้ำได้พี่น้องน้ำสมบูรณ์ แต่เพราะว่าอากาศพี่น้องอากาศหนาวก็มีส่วนครับนี่พี่น้องครับ หนาวแรงหนาวโอ้พี่น้องไอ้นี่ เนี่ยพี่น้อง นะครับยังก็ที่ว่าเรื่องการใส่ปุ๋ยพี่น้องฟังอีกทีนึงแหละพี่น้องนะครับ ปุ๋ยเนี่ย สำคัญมากนะครับเป็นอย่างว่าผมถึงบอกว่า นะครับแร่ธาตุอาหารหลักของพืชเนี่ยมันก็มีอยู่สามกลุ่มพี่น้องฐานธาตุอาหารหลักก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ระยะเริ่มต้นมันก็ต้องการไนโตรเจนพี่น้องกับฟอสฟอรัส พอช่วงข้าว ตอนข้าวจะออกรวงนะพี่น้องมันก็ต้องการโพแทสเซียมในการสร้างเมล็ดข้าวนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาน่ะจะไปใส่เฉพาะ ปุ๋ยยูเรียที่ให้ไนโตรเจนในปริมาณสูงนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับปริมาณสูงเนี่ย มันสิพอเพียงสำหรับการสร้างเมล็ดบ่พี่น้องบ่ครับนี่ข้าวผมนี่ นะครับ มันเหลืองเร็วได้พี่น้องนี่นะครับ บางคนพี่น้องเขาเฮ็ดนา นะครับใส่ข้าวพันธุ์นี่พี่น้องกขหนึ่งสี่เนี่ย ส่วนมากก็ยังเขียวอยู่เลยพี่น้องเห็นบ่ครับ เขียวเขียวอยู่เลย เพราะฉะนั้น นะครับ บ่พี่น้องครับนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นการ ใส่ปุ๋ย นะครับแร่ธาตุให้มันครบบริบูรณ์ ในธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่คือคือใส่ปุ๋ยหมากอะไรพี่น้องในช่วงปุ๋ยรับรวงซอยเขาเนี่ยนะพี่น้อง ส่วนธาตุอาหารรองก็มีแคลเซียมแมกนีเซียม แล้วก็กำมะถันเออ แคลเซียมแมกนีเซียมก็ได้จากกลุ่มปูนแหละพี่น้องนะครับกลุ่ม กลุ่มปูนเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมากมันก็จะมีส่วนผสมของปูน น้ำหน่อยพี่น้องนะครับ แล้วก็พวกธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุพืชขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวก นะครับแมกนีเซียม คอปเปอร์โบรอนนะครับ สังกะสีสิพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ ก็ ธาตุใช้น้อยแต่ขาดไม่ได้อีกพี่น้องนะครับ มันก็จะอยู่ใน นะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรนะครับ พี่น้อง เช่น สิบห้าสามตัวหรือ สิบห้าห้ายี่ห้าที่ผมใส่อยู่นี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับเขาพื้นแล้วนี่เขาผมนี่ค่อนข้างที่จะนะครับใครแน่เยอะพี่น้องใครแน่ก็มูอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ยังไม่พอใจอยู่ปกติแล้วมันต้องมันต้องตึบกว่านี้เลยพี่น้องครับนี่ เนี่ยมันต้องตึบกว่านี้นะครับเนื่องจากเพราะว่าอากาศพี่น้องผมบอกเลยว่ามีผลแน่นอนครับ หนาว หนาวคักหนาวแน่พี่น้องอากาศนะครับเนี่ยนะครับ มีผล นะครับ ปีนี้หนาวคักพี่น้องหนาวโดนหนาวนานโอ้หนาวแห้งพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่มีผลพี่น้องต่อการ เติบโตของข้าวสายพันธุ์ข้าวของโลกก็แบ่งเป็นสองกลุ่มพี่น้องนะครับ กลุ่มแรกเขาเอื้อนว่า จาปอนิก้าอะไรพี่น้องหรือข้าวสายพันธุ์ ญี่ปุ่นหรือข้าวพันธุ์หนาวอะไรพี่น้องมันจะเป็นข้าวเม็ดสั้นหรอกนะครับ พวกนี้เป็น ปลูกในเขตพื้นที่ อากาศหนาวพี่น้องนะครับ เม็ดสั้นๆนะพี่น้องเบิ้งเลยเม็ดสั้นๆสายพันธุ์อีกอันนึงนะครับ ก็คือสายพันธุ์อินดิก้าพี่น้องจะเป็นเมล็ดยาวเนี่ยเบิ้งเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ย พี่น้องเบิ่งเลยว่าเมล็ดยาวๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นสายสายพันธุ์อินดิก้านะครับ นะครับอินดิก้า ก็สายพันธุ์หลักๆของเขานี่แหละพี่น้อง กรมการข้าวนี่เขารับรองเฉพาะสายพันธุ์เมล็ด เมล็ดพันธุ์ข้าวยาวได้พี่น้องที่ส่งออกเนี่ยเป็นอย่าง ปีนี้พี่น้องเขาที่ ปลูกเขาในเขตภาคกลางเนี่ยที่ปลูก ปลูกข้าวเบอร์เนี่ยพี่น้องเช่นพวกข้าวหอมพวง นะครับพวกเบอร์อย่างพวกพี่น้องห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ยี่สิบพี่น้องเม็ดสั้นๆนะครับผลผลิตต่อไร่สูงจริงพี่น้อง แต่ว่าบาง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 พื้นที่นะครับร้านรับซื้อบ่ซื้อพี่น้องเพราะว่ามันมันบ่มีหม่องส่งหรือโควต้ามันเต็ม ส่วนมากเขาจะเอาไปทำเป็น ข้าวเลี้ยงไก่พี่น้องหรือบ่ก็เอาไปสีเป็นเป็นข้าวสารเพราะว่ามัน มันนุ่มพี่น้อง นะครับ มันนุ่ม มันมันเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพี่น้องแต่ของเขานี่ เขตเนี่ยอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินี่ส่วนมากจะปลูก ปลูกข้าวเหนียวเป็นหลักพี่น้องเนี่ยพันธุ์ที่ใส่มากสุดเลยตอนนี้คือจะเป็นกขหนึ่งสี่พี่น้องปัญหาที่เจอก็คือ ข้าวมันชะงักเนื่องจากอากาศหนาวพี่น้องหนาวโดนแล้วก็มาเจอน้ำมาเจอน้ำที่ขาดแคลน น้ำมันบ่สมบูรณ์บ่ต่อเนื่องพี่น้อง ทำให้การเจริญเติบโตของข้าวเนี่ยมันชะงักนะครับเนี่ย นะครับยิ่ง มาใส่ข้าวพันธุ์ นะครับกขหนึ่งสี่นี่เวลาการเก็บเกี่ยวโดนพี่น้องเนี่ยร้อยสามสิบวันเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ นะครับเพื่อให้เวลาการเก็บเกี่ยวมันล่า ล่าช้าออกไปพี่น้องนี่นะครับนี่ก็น่าจะเป็น นะครับเขตอำเภอศรีสมบูรณ์ถ้าเกิดเกี่ยวข้าวเหนียวนะพี่น้องก็จะก็น่าจะก็น่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะพี่น้องจนถึงปลายเดือน เมษายนนะพี่น้องเขา นี่พี่น้องเขา ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ครับพี่น้องเนี่ย นะครับกรมการข้าวรับรอง รับรองพันธุ์นะครับส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก นะครับในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยพี่น้องสังเกตเบื้องมือซื้อพันธุ์ข้าวมาเนี่ย ถ้าพันธุ์ข้าวได้รับการรับรองจากกรมการข้าวนั่นนะครับที่มีคำว่ากขพี่น้อง นะครับกขนะครับตอนนี้พันธุ์ข้าวหลายๆพี่น้องเอ้ยนะครับ พันธุ์ข้าวหลายๆพี่น้องก็ศึกษาให้ดีที่ใส่พันธุ์ใดพี่น้องนะครับที่ใส่พันธุ์ใดศึกษาให้ดีนะครับเนี่ย นะครับนี่นี่คือข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่พี่น้องอายุร้อยร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดวัน เนี่ยพี่น้องบังคับเหลืองแล้วพี่น้องมันแก่แล้วก็เลยทำการรดน้ำไป มื้อวานนี่แหละพี่น้องนี่ก็รดซ่าอยู่เนี่ยคิดว่าจะรดตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งข้าวรดบ่รดนี่มาเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งข้าวส่วนมากมันไปทางใดพี่น้องมันไปทางแก่แล้วเขาก็รด นี่นะครับ นี่ ผมไปใส่สูตรนี่พี่น้องก็คือ หลังจากข้าวออกรวงเบิดแล้ว ทั้งแปลงนะครับ พี่น้องเหลียวไปปุ๊บเนี่ยเขาออกรวงเบิดแล้วนะพี่น้องนับนับหนึ่งเลย อีกสิบห้าวันนะพี่น้องทำการรดน้ำออกจากแปลงนะพี่น้องสูตรนี้ที่ผมใส่อยู่นี่นี่ นะครับผมคิดว่ามันเหมาะสมพี่น้องนะพี่น้องลองเบิ่งครับนี่ว่า บางคนถามว่าที่รดน้ำออกตอนใดเนี่ย เขาพี่น้องเนี่ยออกรวงเบิด ทุกหลวงอีหยังนะครับออกหลวงปั๊บเบิดแล้วนี่พี่น้องนับนับหนึ่งเลยก็ได้นะครับ นับ นับนับหนึ่งเลยแล้วก็ หนึ่งไปถึงสิบห้าปุ๊บ นะครับพี่น้องก็ลดน้ำมาจากแปลงนาเลยพี่น้องนะครับนี่ลดน้ำมาจากแปลงนาเลย นะครับเนี่ย นี่คือข้าวเหนียวกอขอหนึ่งซีพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ ลำต้นก็สูงอยู่ประมาณร้อย หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรถึงร้อยยี่สิบเซนติเมตรพี่น้องครับนี่อายุเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบแปดวันอ่ะค่อนข้างโดนพี่น้องลำ ลำต้นใหญ่พี่น้องใบใหญ่แตกกอดีพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังก็คือ เขาว่าค่อยทนกับพวกไอ้แมลงบัวพี่น้องกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับพวกใบแห้งน้ำพี่น้องพวกนี้นะครับเนี่ย การใส่ปุ๋ยอย่างก็ต้องมาระวังพี่น้องอย่าให้มันงามโพดพี่น้องเนี่ยใส่พอดียูเรีย ไนโตรเจนนะครับนี่ นี่พี่น้องมาดูที่นี่เนาะนี่คือข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ นะครับนี่ นะครับจุดเด่นเขาคือ นี่แหละพี่น้องผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างสูง แล้วเปอร์เซ็นต์การสีเป็นข้าวสาร เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงพี่น้องเม็ดบ่แตกหักยังไงครับนี่นะครับนี่ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับนี่ นี่พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเตรียมตัวเกี่ยวแล้วพี่น้องจากมือเนาะพุ่นพี่น้องพี่น้องกันนก นกกระจิบพี่น้องนี่ลงกินข้าวครับนี่ เนี่ยนะครับปัญหาของ นกพี่น้องก็คืออยากทำการเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องมันแล้วๆท่านนะครับนี่ เนี่ยมันก็ไปทางเหลืองแล้วเดี๋ยวให้เบิ้ง ทีมงานว่าจะมาเกี่ยวอยู่สองสามหมื่นพี่น้องครับนี่ งานจะเกี่ยวสองสามหมื่นตอนนี้จะเริ่ม หลายคนก็จะเริ่มเริ่มที่ปิดสงกรานต์แน่อย่างแน่ที่แหละพี่น้องอยากให้มันเรียบร้อยครับนี่นะครับนี่ก็มีเขียวเนี่ยพี่น้องนี่ นะครับ มีเขียวเนี่ย นะครับ นี่พี่น้อง บริเวณที่เป็นโฮมบ่ถึกแดดบันไดเนี่ยมันก็จะ เขียวพี่น้องครับนี่นะครับ บริเวณที่โดนเด็ดแสงแดด ดีๆเต็มๆก็จะออกเหลืองพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันพี่น้องนะครับว่า นะครับผลผลิตต่อไร่ ที่ได้หน่อยได้หลายมันได้พี่น้องครับนี่ปัญหานกพี่น้องนี่นกกินขอบๆนี่นะครับ เนี่ยนกกินนกกระจิบพี่น้องไอ้นี่ นะครับนี่ ธรรมดาพี่น้องเอานะครับก็ต้องมีสูญเสีย นะครับ ธรรมดา นี่ครับพี่น้องเนี่ย นี่ ติดต่อไร่ จะเป็นเท่าใดเดี๋ยวมาดูกันนะพี่น้องนะ นะครับนี่พี่น้องเนี่ย นะครับ เนี่ยเหลืองแล้วพี่น้องพวกเนี้ยนะครับนี่ พี่เขียวจะมาฟังพูดแล้วนะครับนี่นี่ นี่บริเวณที่เป็นโฮมพี่น้องแดดแดดบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนเช้าไม่ได้รับแดดได้พี่น้องนี่นะครับมันได้แดดตอน นะครับช่วงบ่ายๆนี่นะครับนี่ร่มพี่น้องนี่ ปัญหาอีกหนึ่งก็คือลำต้นมัน นะครับค่อนข้างที่จะนะครับอ่อนแอนิดนึงอยู่พี่น้องครับนี่นี่มาพี่น้องล่มนะครับนี่นะครับเวลาออกรวงแล้วเนี่ยมันหนักรวงมันล่มพี่น้องกขหนึ่งสี่นี่พี่น้องนี่เอานะครับขอบคุณพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับนี่นี่คือข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่นี่ออกรวงไปแล้วพี่น้องนี่เหลืองไปแล้วเนี่ยนี่พี่น้องดูดิเอาตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาเจ้ากันอยู่พี่น้องตัวนี้นะครับกำลังลงเกี่ยวเขาเจ้ากันอยู่นี่พี่น้องเอานี่นะครับเม็ดยาวพี่น้องข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่แต่ว่าเวลาการเก็บเกี่ยวโดนพี่น้องผมพี่น้องที่มีนานะครับนาที่เป็นนาดอนเนี่ยนะพี่น้องผมเอาไปใส่เขาหน้าปีเนี่ยดีพี่น้องนะครับพี่น้องเขาหลายๆคนก็เอาไว้ใส่เขาหน้าปีนะครับปลูกเดือนมิถุนาเลยพี่น้องนะครับถ้าเกิดบ่รีบก็รอฝนมาก็ได้พี่น้องนะครับรอฝนมานะครับเดือนนะครับกรกฎาสิงหาก็ได้พี่น้องนะครับนับไปอีกสี่เดือนได้เกี่ยวแท้ๆพี่น้องนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเกี่ยวธันวาพอดีเลยพี่น้องครับนี่นะครับฝนเบิดพอดีนี่ครับนี่พี่น้องเนี่ยนะครับข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่พี่น้องร้อยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยพี่น้องที่ผมเฮ็ดเนี่ยผมนับนับมือเลยพี่นับมือตั้งแต่มือวานเข่าวันที่นะครับวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนับเลยนะครับเนี่ยนะพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยจะข้าวออกรวงปุ๊บนับไปอีกสิบห้ามือทำการทิ้งน้ำพี่น้องครับนี่นี่นะครับคุณพี่น้องจะกดติดตามนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ยขอบคุณครับพี่น้องเอาสบายดีสุขผู้สุขคนพี่น้องเอ้ยเอาโชคดีมีแห้งนะครับสวัสดีวันสงกรานต์พี่น้องนะครับสงกรานต์หลวงพี่นี่สิบสองเมษายนได้พี่น้องสิบห้าค่ำเดือนหานี่แหละคือสงกรานต์โบราณพี่น้องเนี่ยที่มีการนะครับจัดงานขึ้นในหลายพื้นที่กับวันที่นี่แหละพี่น้องพยาบุญพยาบุญธรรมพระนะครับของตำบลบ้านหันกับพยาบุญผู้ขี้กับมื้อนี้แหละพี่น้องสิบสองนะครับสิบสองเมษายนสองห้าหกแปดพี่น้องครับนี่สิบห้าค่ำเดือนห้าหลายๆพื้นที่ก็จัดงานมื้อนี้แหละพี่น้องนะครับนี่นี่มาดูพี่น้องนะครับคุณครับกดไลค์กดแชร์พี่น้องคุณครับ